สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาชมหลังบ้านนะคะ นี่มีแหนแดงนะคะ อันนี้เป็นบ่อแหนแดงที่เราเพาะไว้ค่ะ ซึ่งทำจาก วัสดุเหลือใช้ง่าย ๆนะคะ มีอะไรบ้าง ก็มีแค่ฟางแล้วก็มีพลาสติกนะคะ นี่เราก็เลี้ยงไว้เพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ย อันนี้ก็มีแปลงเล็กๆของเรานะคะ ที่เราลงสลัดค่ะหลังบ้านนะคะ เป็นแปลงสลัด นี่นะคะ มีอะไรบ้างก็มี cos นะคะ red oak green oak พวกละค่ะ red rabbit อะไรอย่างเงี้ย วาย นี่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะปลูกต่อในรอบต่อไปอะค่ะ นี่นะคะพันธุ์ ฝั่งนู้นก็เก็บเมล็ดพันธุ์รอรอ เพราะว่าเราจะเก็บในช่วงที่ เมล็ดพันธุ์ของเขาเกสรออกมาไม่พร้อมกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการกลายพันธุ์นะคะ มีรอ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่จะเก็บได้แล้วนะคะ ตัวนั้นเป็นอ่า red oak นะคะ เดี๋ยวไปดู นี่ค่ะ นี่เราใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่หมักนะคะ แล้วก็มีขี้หมูหมักด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูตัวที่เป็น red oak นะคะ ที่เก็บพันธุ์นี่ตัวที่เก็บพันธุ์ได้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีตัวที่เพิ่งออกดอกแล้วก็ที่เก็บได้แล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เป็นตัวสีขาวๆบางท่านอาจจะ ยังไม่เคยเก็บนะคะ เดี๋ยวเก็บให้ดู นี่ นี่นะคะ เมล็ดเขาจะอยู่ด้านใน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอชัดไหมเนี่ย อ่า นี่นะคะ เนี่ย นี่คือเมล็ดพันธุ์นะคะ อยู่ด้านในค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเมล็ดพันธุ์นี้ มาปลูกต่อ มาหว่านนะคะทำแปลง หรือว่าทำถาดเพาะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นเนี่ยแหละ อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแปลงหลังบ้านที่แบบปลูกทานเอง ส่วนหนึ่งก็คือ ใครมาเยี่ยมนะคะ เราก็เก็บ ฟางหรือใครอยากซื้อนะคะก็ มาที่สวนค่ะมาที่บ้านได้เลย เก็บทานแบบสดๆนะคะ เวลาทำสลัด เพราะว่าไต่เป็นคนชอบทานสลัด ก็ จะเก็บไปทานนะคะ นี่นะคะเผื่อใครสนใจอยากทำแปลงสลัดที่เป็นแบบ แต่มองว่าถ้าเราปลูกผักบนดินกับหรือว่าปลูกแบบไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ย ปลูกในดินเนี่ยอร่อยกว่าเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบรสชาติที่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้สารอาหารที่ค่อนข้างเยอะนะคะ หลายชนิดทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหาร รอง โอเคนะคะเผื่อใครสนใจช่วงนี้ วันนี้คือวันที่สองมิถุนายนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่องอรไทยนิสัยเลิศนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ